สวัสดีครับ หัวข้อนี้ผมจะขอแนะนำผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่นะครับ ซึ่งเป็น Corecasys Enterprise 7910 นะครับ เราลองมาดู interface หน้าตานะครับว่าหลังจากซื้อตัวอุปกรณ์ไปแล้วนะครับ สิ่งที่คุณได้จะมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นนะครับ จากตัว LCD ก่อนเลยนะครับ ตัว LCD นะครับของตัว Corecasys Firewall 7910 นะครับ จะบอกสถานะการทำงานต่างๆของตัวระบบนะครับ เช่นนะครับ วันเวลานะครับ ซึ่งสามารถจัดเก็บ log ที่ตัวอุปกรณ์ได้นะครับ ดังนั้นการตั้งวันเวลาที่ตัวอุปกรณ์จึงมีความสำคัญนะครับ สามารถบอกสถานะของตัว CPU นะครับว่า CPU วิ่งที่เท่าไหร่นะครับ ณ ปัจจุบันทำงานอะไรบ้างนะครับ สามารถบอกในส่วนของตัว Memory นะครับ แล้วก็ตัว Page File นะครับว่าในตอนที่เราใช้ Terminal เนี่ยมันใช้ Page File ไปเท่าไหร่นะครับ สามารถดู Disk Space บนตัวอุปกรณ์ได้นะครับว่า Drive C นะครับมีพื้นที่เท่าไหร่นะครับดาวน์โหลดอัปโหลดนะครับเท่าไหร่นะครับ สามารถดูตรงส่วนนี้ได้ด้วยนะครับ ก็หน้าจอ LCD นะครับจะบอกสถานะการทำงานทุกอย่างของตัวอุปกรณ์นะครับถัดจากตัว LCD นะครับ มาดูกันต่อที่ตัวหู rack นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ Corecasys 7910 นั้นสามารถที่จะเข้าอุปกรณ์ที่เป็น rack 19 นิ้วได้นะครับ จะมีไฟนะครับ จะมีขอซูมเข้าไปข้างในสักนิดหนึ่งนะครับ ที่ตัวอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีตัวปุ่มเปิดปิดนะครับ มีสถานะการทำงานของตัวแฟลชหรือฮาร์ดดิสก์ภายในตัวอุปกรณ์นะครับ แล้วก็มีไฟ LED บอกสถานะว่าไฟเข้าแล้วหรือยังนะครับ ถัดจากนั้นนะครับก็จะเป็นโลโก้นะครับ ซึ่งสกรีนติดไว้ที่ตัวอุปกรณ์นะครับ มาถึงตัวพอร์ต WAN 1 นะครับ WAN 2 LAN แล้วก็คอนโซลนะครับ ซึ่ง 3 พอร์ตนี้นะครับจะเป็นทั้ง 4 พอร์ตจะเป็น 10/100/1000 ทั้งหมดนะครับ แต่ว่า WAN 1 กับ WAN 2 แล้วก็ตัว LAN ตัวนี้นะครับ จะใช้ชิปเซ็ตเป็นของตัว Intel วิ่ง 1,000 เมกะบิตนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ด้านข้างของตัวอุปกรณ์กันต่อนะครับ ด้านข้างของตัวอุปกรณ์นะครับ ทั้ง 2 ด้านซ้ายขวานะครับ จะมีรูระบายอากาศนะครับ ซึ่งรูระบายอากาศตรงนี้นะครับ จะมีตัวกรองกันฝุ่นเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ฝุ่นเข้าไปภายในตัวเครื่องได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะระบายอากาศในอุณหภูมิปกติได้ด้วยนะครับ ไปดูต่อกันด้านหลังนะครับ ที่ด้านหลังของตัวอุปกรณ์นะครับ จะมีพอร์ตนะครับ ซึ่งเป็นพอร์ต USB นะครับสำหรับเชื่อมต่อ interface WAN ที่เป็น 3G นะครับ แล้วก็มี VGA port นะครับ ซึ่ง VGA port ตรงนี้นะครับ ใช้เชื่อมต่อมอนิเตอร์นะครับ เพื่อดูสถานะการทำงานของตัวอุปกรณ์ผ่านตัว LCD ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัว USB ตัวนี้นะครับ ก็ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อผ่านคีย์บอร์ดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นพัดลมระบายอากาศนะครับ ซึ่งพัดลมระบายอากาศตัวนี้นะครับ ยืนยันได้ว่าเป็นตัว พัดลมสำหรับเซิร์ฟเวอร์โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็ สิ่งสุดท้ายนะครับก็คือ หัวใจในการจ่ายไฟไปยังระบบนะครับ ก็จะเป็นตัว power supply นะครับ ซึ่งเป็นตัว rack 1U นะครับ ภาพรวมทั้งหมดของตัวอุปกรณ์ Corecasys Enterprise 7910 นะครับ ก็จะมีด้านหน้านะครับ แล้วก็ ด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ภาพรวมทั้งหมดของตัวอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ขนาด rack 1.5U นะครับ เป็นอุปกรณ์ rack ขนาด 1.5U นะครับ แล้วก็ ความยาวนะครับก็ประมาณฟุต ประมาณ 1 ฟุตกว่าๆนิดหน่อยได้นะครับ ก็ได้เห็นของจริงกันแล้วนะครับ ว่าตัวอุปกรณ์สามารถทำงานยังไงได้บ้าง ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ